ใส่เชื้อเห็ดเผาะชนิดแคปซูล โคนต้นยางนา สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับลุงผอเหมือนเช่นเคยนะครับพบกัน วันนี้นะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับวันนี้ลุงผอออกมาที่แปลงสวนป่านะครับ ลุงป้าผอแปลงที่สองนะครับมาโซนต้นยางนาวันนี้ลุงผอไม่ได้มามือเปล่านะครับ วันนี้ลุงผอมาพร้อมด้วย นะครับ เชื้อเห็ดเผาะ แคปซูลนะครับซึ่งลุงผอได้มาจากเพื่อนของลุงผอนะครับก็คือคุณณรงค์สังกโหนะครับซึ่งได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์ยางนานะครับ ก็เนี่ยครับมาวันนี้นะครับ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้ครับก็นำเชื้อเห็ดเผาะนะครับ มาใส่นะครับ โคนต้นยางนาที่แปลงสวนป่านะครับก็หวังว่านะครับในการปลูกต้นยางนาของลุงผอนะครับโซนต้น ที่แปลงสวนป่านะครับ โซนต้นยางนานะครับก็หวังว่านะครับ นอกจากนะครับรอระยะเวลาในการ ดูนะครับต้นยางนาเจริญเติบโต นะครับก็หวังลึกๆไว้นะครับก็คือหวังว่าโซนนี้นะครับที่แปลงสวนป่าลุงป้าผอโซนนี้นะครับ น่าจะนะครับได้มี ผลผลิตทางธรรมชาตินะครับที่มักจะมาคู่กับ แปลงสวนป่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสวนป่าต้นยางนานะครับลุงผอก็เหมือนเกษตรกรท่านอื่นๆเช่นกันนะครับก็คือปลูกยางนาแล้วก็หวังว่านะครับ เมื่อต้นยางนาโตได้สักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับ มีขนาดพอสมควรก็หวังว่านะครับบริเวณโคนต้นนะครับ ยางนานะครับน่าจะนะครับมีเห็ดเผาะเกิดขึ้นนะครับ ก็เพื่อให้เกิดอะไรครับความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นนะครับวันนี้ลุงผอก็ นะครับ ใช้นะครับจอบอันเล็กนะครับขุดบริเวณโคนต้นยางนานะครับขุดบริเวณโคนต้นยางนาแล้วก็เนี่ยนะครับ ใส่แคปซูลนะครับแคปซูล เชื้อเห็ดเผาะนะครับเข้าไปบริเวณโคนต้นด้วยนะครับก็หวังว่านะครับ ต้นยางนานะครับที่แปลงสวนป่าของลุงเนี่ยนะครับนอกจาก เขาเจริญเติบโตได้ดีระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ ยางนาแปลงนี้นะครับโซนนี้ที่แปลงสวนป่าของลุงก็มีอายุไม้นะครับหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีเต็มอย่างที่เคย ทำคลิปไว้คลิปคลิปก่อนๆนะครับว่าที่แปลงสวนป่าลุงป้าผอแปลงที่สองนะครับเป็น พื้นที่ลุ่มนะครับมีน้ำท่วมขังอยู่เป็นบางช่วงนะครับ ช่วงนี้ลุงผอก็มีการนะครับนำต้นกล้านะครับยางนานะครับมาเปลี่ยนซ่อมนะครับต้นที่ ล้มตายไปหรือว่าต้นที่อาจจะเจริญ งอกงามไม่ดีนะครับก็เอามาเปลี่ยนอย่างเช่นต้นนี้ครับลุงผอก็นำมาเปลี่ยนแต่ว่า ในขณะที่ปลูกนั้นนะครับก็มีการใส่แคปซูลนะครับแคปซูลเห็ดเผาะ ลงไปด้วยนะครับก็ นะครับเป็นความหวังนะครับเป็นความหวังของลุงผอนะครับเกษตรกรมือใหม่นะครับผู้ปลูกต้นไม้สร้างสวนป่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ยางนานะครับซึ่งถือว่าเป็นพญาไม้นะครับต้นยางนานั้นนะครับ มีประโยชน์มากมายนะครับทั้งต้นเนี่ยนะครับ แล้วก็ต้นยางนานั้นนะครับเป็น ไม้ขนาดใหญ่นะครับที่เขาสามารถทำขนาดแล้วก็ความสูงได้นะครับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเมตรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีอายุยืนยาวนะครับ ต้นยางที่มีตามธรรมชาติก็บางต้นนะครับก็สามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีก็มีขนาดหลายคนโอบนะครับก็หวังว่านะครับ ลุงผอก็หวังไว้ลึกๆนะครับว่าที่แปลงสวนป่าลุงป้าผอแปลงนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรครับ แปลง ต้นยางนานะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ของจังหวัดชัยนาทนะครับคาดหวังไว้อย่างนั้นเลยนะครับแต่ว่าในอำเภอสัพยานะครับก็ต้องถือว่าที่แปลงสวนป่าแปลงนี้นะครับก็มีต้นยางนาอยู่พอสมควรนะครับสองโซนก็ขนาดนี้ครับก็มีอยู่ เอ่อเกือบเกือบสองร้อยต้นนะครับเกือบเกือบสองร้อยต้นนะครับต้นนี้ลุงผอก็นำมาปลูกซ่อมนะครับแล้วก็เอามาปลูกแซมนะครับระหว่างแถวต้นยางนาที่ ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับเนี่ยครับช่วงนี้ก็เป็น ต้นยางนาที่ลุงผอนะครับนำมาปลูกซ่อมแล้วก็เอามาปลูกแซมระหว่างแถวนะครับของต้นยางนาที่มีอายุไม้หนึ่งปีนะครับและช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของ ปลายนะครับปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็มาไปปลายเดือนกันยาแล้วนะครับเดือนหน้าก็ตุลาคมพฤศจิตุลาพฤศจิกาธันวาก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับวันนี้ก็เลยรีบนะครับ นำถุงเนี่ยนะครับ เชื้อนะครับเห็ดเผาะแคปซูลนะครับก็รีบเอามานะครับใส่โคนต้นนะครับที่จริงแล้วก็ได้มา ระยะเวลาพอสมควรนะครับก็เก็บเอาไว้จนลืมนะครับวันนี้จัดบ้านนะครับลุงผอก็เจอ นะครับซองของอะไรครับ แคปซูลเชื้อเห็ดเผาะนะครับก็เป็นสปอร์นะครับเป็นสปอร์ของเอ่อเห็ดเผาะนะครับที่คุณณรงค์สังกะโหเพื่อนรักนะครับมอบให้มา ก็เป็นมนุษย์ยางนานะครับ แล้วก็ เนี่ยครับเป็นผู้ที่มีหัวใจสีเขียวเช่นเดียวกับลุงผอเหมือนกันนะครับเราก็ปลูกป่านะครับปลูกต้นไม้สร้างสวนป่านะครับหาความสุขกันแบบนี้นะครับสำหรับผู้สูงวัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คุณณรงค์เองนั้นนะครับก็ เป็นต้นแบบนะครับ ให้กับลุงผอเหมือนกันนะครับสำหรับ ความรู้หลายเรื่องนะครับก็ได้จากคุณณรงค์สังกะโหนะครับ ก็เป็นคลิปดีๆยามเย็นนะครับบรรยากาศยามเย็นแบบนี้ครับก็อากาศบริสุทธิ์ครับลุงผอก็ออกมานะครับ เชื้อนำเชื้อนะครับ เห็ดเผาะมาใส่โคนต้นยางนาก็ได้อากาศบริสุทธิ์ด้วยได้ออกกำลังกายนะครับ ก็เอาไว้นะครับพบกับเรื่องใหม่ตอนใหม่ของลุงผอนะครับวันนี้นะครับต้องถือโอกาสนะครับกล่าวลาเพื่อนๆนะครับด้วยคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ